เดือนเมษามันเงียบเหงาจริงๆ โรงเรียนเรานี่ก็โคตรวังเวง วันนั้นเราต้องเข้าไปเอาเอกสารที่ลืมไว้ในห้องสมุด ปกติโรงเรียนจะเสียงดังเจี๊ยวจ้าว แต่นี่มีแค่เสียงลมพัดใบไม้แห้ง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ทางเดินชั้นสองมืดทึบ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ยิ่งรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง พอเดินผ่านห้องนาฏศิลป์เราได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนมีคนฮัมเพลงเด็กเล่น ใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม แต่ก็อดชะโงกหน้ามองผ่านช่องประตูนิดหน่อยไม่ได้ ในความมืดสลัว เราเห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ นั่งแกว่งขาอยู่หน้ากระดานดำ ผมยาวปิดหน้า เสียงฮัมเพลงยังคงดังไม่หยุด แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ ไม่มีตา มีแต่เบ้าตากลวงโบจ้องมาที่เราตรงๆ เรากรีดร้องสุดเสียง ถอยหลังพรวดพราด วิ่งไม่คิดชีวิตออกจากโรงเรียนไปเลย ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเหยียบโรงเรียนในเดือนเมษาอีกเลยแม้แต่ก้าวเดียว ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง